กราบนมัสการนะครับ พระอธิการสมศักดิ์นะครับ เจ้าวัดวัดน้อยกุดค้านะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อ้าว จ้าขอเจริญพร
วันนี้ก็มา บอกบุญญาติโยมเนาะ
จ้าขอบอกบุญคือ
บริเวณนี้สร้างอะไรอยู่ครับ
คือคือจะสร้างเตรียมเตรียมที่จะสร้างโบสถ์แต่ตอนนี้ก็ยังแบบว่าขาดโยมอุปถัมภ์เนาะ
ครับ ปัจจัยนะ
อ่าปัจจัยขาดทั้งปัจจัยทั้งที่ว่าอยากจะ หาโยมมาพูดง่ายๆเจ้าภาพ
ซื้อที่ใช่ไหม
จะช่วยช่วยมาช่วยไอ้ ปลูกสร้างเนี่ย
ครับผม
จ้ะตอนนี้ก็ที่ที่ก็ ทั้งหมดนี่ซื้อ ทั้งหมดมันก็แปดแสนตอนนี้ก็เหลืออยู่แสนสอง
แสนสอง
จ้ะ
เดี๋ยวเราก็มีบัญชีวัดเราก็จะให้ญาติโยมตามศรัทธาหรือว่าจะไปเป็นเจ้าภาพเนาะ
จ้าจะได้เนี่ยจ้ะ
ก็มาได้ที่วัดน้อยกุดค่าก็ ตรงมาทาง เลยบ้านบ้านเลยบ้านโป่งมาสักประมาณสักสามสี่กิโลเนาะ
บ้านโป่ง นะ ห้า ห้ากิโลห้ากิโลนะเลยเลยมอเตอร์เวย์มา
ห้ากิโลห้ากิโล ครับ
ข้าม ข้ามมอเตอร์เวย์มา
ตอนนี้มีพระจำพรรษากี่รูปครับตอนนี้
อยู่สามลูก
อยู่สามรูปนะครับ
จ้ะ
แล้วก็สังกัดตำบลเสมานะครับ ก็เป็น
เสมาเขตสองตอนนี้
วัดที่กำลังเจริญก่อสร้างเนาะ สร้างโบสถ์เนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่นะหลวงพ่อ
นั่นน่ะสิกาคือคือยังไงคือจาก
อืม อืม
ตอนแรกมันก็ ไม่นั่นหรอกเพราะอยู่อยู่มาก็เลย อยากจะ ทำดูเนาะไปเห็นวัดโน่นวัดนี้ก็มีหมดอย่างโสแก้งเขาก็มี แล้วก็มันก็ขาดอยู่ที่นี่แหละ
มันมันต้องมันสังฆกรรมเนาะจะบวชนาคจะกฐินอะไรเราไม่มีใช่ไหมเนาะ
จ้าสังฆธรรมนั่นนั่นน่ะใช่ใช่ลำบากจ้ะ
เป็นกุศลใหญ่ก็อยากบอกญาติโยม
เออดังนั้นก็อยากจะบอกบุญผ่านเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ญาติโยมแบบว่าผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าจะไม่เป็นเจ้าภาพคือเราไม่ไม่สร้างอะไรมากมายหรอกโยมแค่ว่าทำพอแบบว่าทำเป็น
ครับ
ทำสังฆกรรมได้ใช่ไหม
ให้ให้ลูกหลานได้มาบวชมา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มากันเนาะ
พอ แต่ว่า
ทำวัดเช้าวัดเย็นเรามีบท
ราคาก็คิดว่านะคิดว่าถ้าพูดถึงถ้าทำจริงๆก็ คิดว่าจะงบนี่จะไม่ให้เกินไม่ให้เกินสองสองล้านอ่ะ
อ๋อทำแบบพอที่เป็น
อ่าพอนั่นได้คือเคยคือเคยเคยไปแบบว่าหนองไผ่หนองไผ่นี่ก็เคยไปดู
ก็ ครับผม
ก็ไปปลูกได้ปลูกอะไรให้เขาก็เออมันก็ทันรัดดี
ครับ
ทำ <laughs> จ้ะ
เหมาะสำหรับ บ้านเราชุมชนเรา
จ้าอย่างเขาทำเขาเราก็ทำตามหมู่ไอชุมชนเราเนาะ
ครับ
หมู่บ้านมันก็อย่างว่าน่ะบ้านก็บ้าน ไม่กี่หลัง
ก็
ก็
อยากให้หลวงพ่อฝากฝากตรงนี้นะครับฝากญาติโยม
นั่นน่ะ นั่นน่ะขออยากจะฝากผ่าน ทางนี้เนาะอ่าญาติโยมที่ว่า มีใจบุญใจศรัทธา ช่วย หรือว่าจะมาช่วยก่อสร้างหรือว่าจะมาเป็นเจ้าภาพอะไรก็แล้วแต่ละโยมพูดถึงนั่นนะ อยากจะแบบว่าเราไม่ทำปีเดียวพวกนี้เนาะเรามีเท่าไหร่เราก็ทำไปแค่นั้นใช่ไหม
ทำเรื่อยๆเนาะ จัดกระป่ามาเป็นกองเล็กๆก็ได้เนาะ
ใช่ เป็นป้าป่าอ่าเป็นป้าป่าเป็นอะไรมาเอาทำไป
ก็สะสมบุญไป
นี่ก็ก็ถมถมขึ้นมาเนี่ยถมถมที่มันลึกนะโยมนะเมื่อก่อนนี่ที่มันลึกมาก
หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพถมดินนะเป็นรถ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 เท่าไหร่ครับเนี่ย
รถรถสามร้อยห้าสิบ
โอ้ที่นี่ไม่แพงเท่าไหร่เนาะสามร้อยห้าสิบ
อ่าสามร้อยห้าสิบเนี่ยเนี่ย
หรือว่าจะไม่เป็นเจ้าภาพดินเนาะจากห้ารถสิบรถเพราะว่ามันต่ำมากเนาะหลวงพ่อเนาะ
<laughs>
เออได้ครับได้
อ่า นี่ก็ ก็นี่แหละอยากอยากได้เจ้าภาพผู้มา ทำแต่หลายคนนะ
ครับ
ญาติหลายญาติโยมเนี่ยหลายคนพูดถึงถ้ามันถมเราถมดินถมดินไว้เนี่ยมันมันยังไม่แน่นอนอย่างนั้น
ช่วยๆกันเนาะ ครับครับครับ
ถ้าพูดถึงถ้าเราทำเสาทำอะไรขึ้นทำอะไร ถ้าในนี้ขึ้นมันก็เอาจริงแบบนี้ก็ญาติโยมอาจจะมี
ครับ
อาจจะศรัทธามาเนาะ
ใคร ขอให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนาะมีกำลังทรัพย์มาช่วยกันนะครับ
จ้าจ้า จ้า
วัดน้อยกุดค่านะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เพจสูงเนินบ้านฉันนะครับมาบอกบุญเนาะ มาพบกับพระอธิการสมศักดิ์นะครับ
<laughs>
ซึ่งตอนนี้บวชมากี่พรรษาแล้วครับเนี่ย
บวชบ้านโป่งอ่ะบวชสิบสิบหกปีก็อีกเจ็ดแปดวันเนี่ยโยม
โอ้ อ๋อ
วันที่สิบเจ็ดสิบหกปี
บ้านโป่งนี่เป็นพระพระ
ก็ตอนตอนที่ปู่ฝังฝังลูกนิมิตอ่ะพระครูปัญญาเป็นอุปชา
พระครูปัญญาไหม เพราะว่าสายสายเสมาพระครูปัญญานะ
<laughs> จ้า
แกแกเป็นคนบ้านบ้านตะโป่งบ้านทะเลเนี่ยเนาะเออ
ใช่ใช่พระครูปัญญา
เป็นเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์เนาะเออ
อ่าท่านพระครูปัญญาเป็นอุปชาบวชแล้วก็บวชบ้านโป่งบวชเป็นองค์แรกด้วยบวชทั้งหมดมันยี่สิบสององค์คงจะเหลือแค่องค์เดียวนี่แหละ
อ๋อตอนแรกก็จะบวชกับเสมาเลิกกับชัยนะ
ก็โอ้โห มาจากกรุงเทพโยม มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
ขับรถมามอไซค์มาว่ากะบวชสิบห้าวัน
อ๋อ
แล้วก็บวชแก้บนหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อ๋อแล้วแล้วตอนนั้นเราเป็นอะไรเรามาบนไว้
คือมันอยู่ในกรุงเทพมันวุ่นวายเนาะมันก็แบบว่าวิ่งรถวิ่งเอกสารเนี่ยเป็นแมคเคนเตอร์
อ๋อ เออ
วิ่งเอกสารทีนี้ก็เลย
เออ
อยากบวชพอดีมันพอดีจังหวะบ้านโป่งบ้านโป่งฝังลูกนิมิต
เข้าฝั่งตรงนิมิตนะอืมอ๋อ
พอมาถึงมันตอนแรกให้สัจจะกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงไว้นะว่าสิบบวชสิบห้าวันแล้วสิบห้าวันทำไมมันนานแท้จะอยู่ได้ไหมเนาะ <laughs> เอาบวชมาพอมาบวชมามันมันแบบยังไงโยม
อืม <laughs>
มัน
รู้สึกเลื่อมใสในพุทธศาสนาใช่ไหม
มันเริ่ม ใช่
ใจมันเราสงบใช่ไหม
อยู่ว่าอยู่มาเออมันสบายใจพูดง่ายๆทางบ้านก็ มันไม่มีปัญหา
อ๋อ
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทางบ้านว่ามีบ้านเช่ามีอะไรให้เขาเก็บค่าเช่าอะไร
อืม บ้านเราอยู่ที่
เยอะอยู่บางแค
อ๋อไม่ใช่คนสุสูงเนินใช่ไหม
อยู่เกิดอยู่นี่
ก็อยู่อ๋อก็อยู่ตำบลเสมา
แต่ไปตั้งหลักปักฐานอยู่บางแค
โอ้ อ๋อทางนู้นเขาสบายกันหมดแล้ว
จ้า
เราก็เลย
แล้วลูกก็มีเงินเดือนกินแล้วก็แม่เขาก็เก็บค่าเช่ากิน
เราก็ถือว่าเป็นสบายใจแล้ว
จ้า
ตอนนี้ก็จะ
คือที่มันอยู่ได้นี่คือ มันสบายใจแล้วก็ทางมันมันมันไม่ห่วงอะไรแล้วทางบ้านก็ไม่ได้มีไม่มีอะไรห่วงไม่มีที่ว่า
อ๋อครับ ตอนนี้เราก็
ก็เลยเอาทางนี้เลย
เราก็ปฏิบัติธรรมตามรอยพุทธองค์เนาะเผยแผ่ศาสนา
<laughs> จ้า จ้า ก็มาตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีศาลาอย่างหนึ่งศาลาหลังนี้ก็เป็นไม้
ครับ ครับ
ไม้ก็มาท่านได้พาญาติโยมปลูกต้นไม้ปลูกอะไรในแบบนี้ก็ทำ
โอ้เนี่ยเราก็ถือเป็นพระ
จ้า
นักพัฒนารูปหนึ่งเนาะสิบหกปี
สิบหกปีสิบหกปีก็อีก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดวันนี้ที่สอง
ครับ
สิบสามสิบสี่
สี่สิบวันนี้สิบห้าวันนี้สิบห้าละ
ได้ที่ นะ สิบสิบหกปีก็อีกสิบ กับอีกเจ็ดแปดวันละ
อ๋อครับ
ถ้าจะบวชมา
ครับก็ก็ต้องกราบนมัสการนะครับพระอธิการนะครับบอกบุญชาวบ้านนะครับเพื่อทำบุญใหญ่สร้างโบสถ์เนาะ
จ้า จ้า ดังนั้นก็ขอฝาก ทางเพจนี้ไปเนาะ
ครับ
อ่าถ้าญาติโยมที่มีใจบุญใจศรัทธาจะคิด ช่วยนะทาง วัดพูดง่ายๆเนาะ อ่า
วัดเล็กๆเนาะวัด
บ้านบ้านบ้านเล็กอย่างบ้านเนี่ย ก็อยาก จะฝากไว้ ว่า คือทำทำโบสถ์เนี่ยเราไม่ได้ทำปีเดียวโยมทำหลายๆปี
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆเรามีเท่าไหร่ก็ทำไป
ครับ
ทำไปเรื่อยๆแบบว่า คือมีแสนหนึ่งแล้วก็ทำแสนหนึ่งทำไปคิดว่างบตั้งตั้งเป้าไว้นะคิดว่าคงคิดว่าคงไม่เกินสองล้าน
ครับผม
หลวงปู่อย่างหลวงปู่อำเภอท่านก็บอกเหมือนกันท่านก็บอกว่าทำแบบไอ้หลังเล็กของแก
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ท่านหลวงปู่ท่านก็บอกเหมือนกันหลวงปู่อำเภอเราอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าบอกเออเนี่ยทำแบบหลวงปู่นี่เพราะงั้น ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ครับเนาะ <chuckles> ครับ
<laughs> อย่างที่มานี่ก็มาสร้างหลายอย่างโยมที่มา
ครับ
อย่างไอ้นันโบไอ้หอระฆังหอระฆังนั่นก็หมดไป
อ่ะให้สินให้พรสักหน่อยนะครับช่วงหน้า
สี่ห้าแสน อ่ะได้นะเอา เอายังไง
อายุโอนนักกับพอแล้วละ
อ่านะ เอาอย่างที่ญาติโยมมาในวันนี้เนาะ
ครับ
อ่าก็ขอยกหนุนบุญช่วยให้รวยทรัพย์นะโยมนะเรื่องจนอับขออย่าใกล้ให้ไกลหนี โยมปรารถนาสิ่งใดๆก็ขอให้มีชั่วชีวีพบแต่สุขทุกคืนวัน จะหลับจะนอนจะดื่นจงชื่นสุข อย่ามีทุกข์เข้ามาแย่งทุกแห่งหนขอให้มีสุขผ่องใสในกมล ถูกเลขล่างถูกเลขบนถูกทั้งปีเทิน
สาธุ